สวัสดีครับวันนี้เราเป็นแมตช์ที่สามแล้วนะครับของตำรวจตะพานหินนะครับ กับ การแข่งขันฟุตบอลภายในจังหวัด พิจิตรนะครับตำรวจตอนนี้ช่วงนี้อยู่กำลังช่วงวอร์มนะครับของตำรวจตะพานหิน
ล็อกล็อกเรื่อยๆหลบหลีกออกปีกซ้ายกระชากลูกควายพักอกจกจากเท้ากระดกข้ามหัวดูดบอลลงเบาๆสันโวหลังเท้าเข้าตุงตาข่าย ล้อเลื่อยดึงเส้นเล่นชิงพิงตอกส้น จิบวิ่งหรือโยนเบียดบังนั่นสไลด์ แต่ลอดว่าขาแปรมาแล้วแปรไป ขยับใกล้ๆคืนให้อีกที ลีลาลูกหนัง ลีลาลูกหนัง คอยระวังดูให้ดีๆทุกคนทุกคน จนเก่งเต็มที่ สุดลายอย่างนี้คือลีลาลูกหนัง หลักลากเข้าไปเปิดใส่กองหน้า ใจให้ปีขวาแตะหลบตบคืนหลัง กลางเติมแถวสองสองไกลใส่ไม่ยั้ง ลีลาลูกหนังทั้งทีมรวมโชว์
ดูไม่เท่าไหร่
ล็อกล็อกเรื่อยๆหลบหลีกออกปีกซ้ายกระชากลูกควายพักอกจกจากเท้ากระดกข้ามหัวดูดบอลลงเบาๆสันโวหลังเท้าเข้าตุงตาข่าย
สวัสดีครับ ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับตอนนี้จบเกมตะพานหินชนะห้าประตูต่อสองนะครับจากการทำแฮตทริกของจ่าบุญเรืองนะครับแล้วก็นี่สมเชษฐ์แล้วก็ใครคนนึงครับ
ไม่รู้ครับ
วิโรจน์วิโรจน์ห้าประตูนะครับห้าประตู
อยากทราบความรู้สึกของการชนะในครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหประสบความสำเร็จมากได้ลงเล่นทุกคนครับ นักกีฬาภูมิใจ
เหลือเหลือบัวขาวครับบัวขาว
โอ้โหวันนี้ต้องขอโทษทีฉลองถูกซื้อตัวไปโอ้โหถ้างั้นได้ลงเล่นนะ
บัวขาวเออใช่บัวขาวไม่อยู่
ดีดีมาก
บัวขาวแย่เมื่อวาน
เฮ้ย
เอา
ตาตาบวมตาบวม
ผมดีใจมากครับวันนี้นักฟุตบอลเราเล่นได้ดีทุกคนนะครับ แบบเล่นกัน full team นะครับช่วยกันช่วยกันช่วยกันก็ก็ดีใจครับที่ชนะวันนี้ ห้าสอง
ตันครับ บอกแขนนะมีความรู้สึกไงกับการเล่น
ไม่ ยืนยืนเก้าสิบนาทีไม่เคย
เก้าสิบนาทีของแมตช์
ดีใจครับดีใจที่ไม่มีตัวเปลี่ยนเลยครับดีใจมาก
ไม่เคยไม่เคยเปลี่ยน ไม่มีใคร
ดีใจมากดีใจมากวันนี้
ไม่มีใครเห็นใจไม่มีใครเห็นใจ
ดีใจมาก
เอาผมมิดโปะไว้ครับยังไงก็เจอกันในแมตช์ที่ต่อไปนะครับแมตช์ที่สี่เจอกับวังว่านะครับเดี๋ยวจะถล่มให้ยับเลยครับ เดี๋ยวจะถล่มให้ยับเลยครับ เดี๋ยวจะถล่มให้ยับเลยครับ